เดี๋ยวนี้ก็จะคิดว่าเฮ็ดหยังเนาะครับ อันนี้คือเจาะระเบิดหัวปีครับ เจาะระเบิดหัวปีกำลังเจาะอยู่ ต้องเอาอันนี้แหละมาใส่ พร้อมยัง ครับ ตัวนี้เอาระเบิดยัดครับ ระเบิดยัด เอาระเบิดยัด จับลูกมันใส่เลย เออ จะไปย่านว่าท่านจูดอยู่ ยัดเขาเลิก ยัดเขาเลิก เออ พุ้นแล้ว เอาครับ อันนี้เป็นฝีมือก็สำหรับมวยจูดบั้งไฟครับ จูดบั้งไหนแตกบั้งนั้นเนาะครับเนาะ อันนี้คือถอยห่างจักหน่อยก่อน แล้วระเบิดมันจะเข้ามา ครับ ครับ เอาเริ่มแล้ว หนึ่ง สอง เออ คือบางสั่นเนาะ บัดนี้เนาะ <laughs> ไอ้จ้อยเราบ่มีเวียกมีงานแล้ว <laughs> เราว่าสร้างกระแสครับ <laughs> เล่นเป็นเด็กน้อยว่าซั่นเด้ หมาผู้ใหญ่ก็มีความมั่นกันครับ รุ่นนี้ไฟแรงครับ มั่นตลอดเวลา